ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ นี่ครับ Lumix นะครับ Lumix G95 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ G95 เลนส์ kit นะครับที่แถมมานะครับก็จะเป็นเลนส์ 14-42 นะครับเดี๋ยวนี้ กระบอกเล็กๆนิดเดียวนะครับ นี่คือ Lumix G95 นะครับ อุปกรณ์นะครับที่ แถมมาก็มีแค่นี้แหละครับ มีที่ชาร์จนะครับ เป็นหัวแบบนี้นะครับ
โอ้ใช่
วันนี้ไม่ได้เอากล่องมาครับเราเอาเครื่องมาทดสอบนะครับทดสอบใช้งานนะครับ
เอาเท่าที่มี
แบตเตอรี่ก็ แค่นี้ครับ
มีทยอย
7.2 โวลต์นะครับ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับเอามาใช้กับ
ชาตรีจะออกไปก่อนเหรอ
G9 ไม่ได้ใช้กับ GH4 ไม่ได้นะครับ
ให้ชาตรีก่อนก็ได้
แต่เลนส์นะครับเลนส์ ใช้ด้วยกันได้นะครับโน่นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์นะครับ G9 นะครับเป็นกล้อง G9 รูป G9 นะครับ
เราอาจจะมีความ
ตามนี้นะครับ
ก็สอบถาม เท่านั้นแหละ
นี่เลยนะครับดูรอบๆ ก็ นะครับ ไปชมกันนะครับว่ามีพอร์ตอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้มีแฟลชด้วยนะครับ เปิดแฟลช ประมาณนี้ เปิดแฟลชได้นะครับ มาดูมุมบนบ้างนะครับ
ยังมันมีอุปกรณ์ เอาเท่าที่ศึกษาที่เรามี
มีประมาณนี้นะครับ
ใช่
ปุ่มเปิดปิดนะครับก็จะมาอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก G95 นะครับ G9 มี มองภาพนะครับ นี่ มี layout อยู่ตรงนี้ ปรับตรงนี้ได้นะครับปรับความคมชัด จอ flip นะครับ จอ flip นี้ช่องใส่ SD card นะครับ1ช่องนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีมิกนะครับ ต่อไมค์นอกได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น USB หูฟังนะครับ แล้วก็ต่อ ดูข้างในเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นมินิ HDMI นะครับ ก็สามารถชาร์จ ไฟได้นะครับ มีอะไรอีก จะชาร์จดูสิ ปึ๊บไม่โฟกัส ประมาณนี้นะครับ ลองเปิดเครื่องกัน เรามาลองเปรียบเทียบกับ ของ Lumix G9 นะครับ G9 ก็จะไม่มีแฟลชนะครับ2ตัว จอ flip เหมือนกันนะครับ แต่พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เป็น HDMI Type A เลยนะครับใหญ่สายใหญ่เลยนะครับตัวนี้ใช้แบตนะครับ แบต ใช้ไฟเลยนะครับตัวนี้ เปิดทั้งวันเลยนะครับไม่ร้อน ไปลอง เปิดเครื่องดูสิครับ นี่ เป็นจอฟลิปนะครับสามารถพลิกนะครับเซลฟี่ตัวเองได้นะครับ จอฟลิป ก็ข้อดีนะครับก็จะมีแฟลชในตัวนะครับต่างจาก G9 นะครับ G9 ไม่มีแฟลช ตัวนี้มีแฟลชในตัวสบายนะครับถ่ายที่แสงน้อยได้สบายนะครับ ก็
ตอน
โหมดคล้ายๆกัน
70 บาทสามารถดันได้เลยไหมตอนนี้
ได้เลยถ้ามีจำนวนนะครับ ถ้า มีข้อมูล
นี่มาแล้วนี่เดี๋ยวดูก่อน
โอเคนี่ครับไปดูฟังก์ชัน
78 คน
ฟังก์ชันต่างๆ ขนาดภาพนะครับ ดูภาพ สไตล์ภาพนะครับ
78
ไปดูกัน
แล้วก็วิทยากรอีก
ก็เป็นประมาณนี้นะครับในการเชื่อมต่อเข้ากับ สมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะเป็นโหมด Wi-Fi นะครับ ก็เป็น layout นะครับ หมุนตรงนี้ได้สบายนะครับ เอาลองไปดูโหมดถ่ายภาพนะครับ โหมดถ่ายภาพสมมติว่า <coughs> ก็จะมีปรับ balance นะครับ แล้วก็ ISO นะครับตัวนี้ แล้วก็ ความสว่างนะครับตัวนี้ ถ้ามืดก็ปรับให้มันสว่างนี่ครับ หมุน1 stop ประมาณนี้ หมุนตรงนี้ครับ ถ้ามันมืดนะครับISO นะครับนี่ปรับได้ตามนี้นะครับ White balance เลือกได้ตามสบายเลยนะครับ ตัวนี้ตั้งค่าไว้ที่ auto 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 ก็แล้วกัน auto white balance นะครับ ISO นะครับ ลองถ่ายดูครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ